สบายดี
สบายดี
เออสบายดี
เป็นอะไรอยู่ดีมีแฮงบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ทิพกำลังเดินทางไป
Slight left.
ช่องทางซ้ายเพื่อ
Then, turn left.
เอาในตอนนี้ทิพกับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสามสี่สี่อีกสามกิโลเมตร
พี่ฟากฟ้าเนาะกำลังเดินทาง ไปที่
โบตัน
โรงแรมแห่งหนึ่งเนาะโรงแรมโบโบตันหรือโบเตน
โบตัน
โบตันเนาะก็คือ
โบตันหรือโบตัน
จะเดินทางไปหาอ้ายลีเคนเนาะที่ว่าเป็น FC สอง Thip Channel แล้วเพิ่นก็เดินทางมาจาก ยู เอส เอ เนาะเพื่อที่จะไปลาว แล้วที่นี่หันพอดีมาถึงสวงทิพย์อยู่กรุงเทพพอดีเนาะก็เลยว่าสิเดินทางไปหาเพิ่นเนาะก็คือแผนเพิ่นว่าจะมาเที่ยวลาวคันเพิ่นเฮ็ดแผนตั้งแต่ปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ดพู้นเดะ เพิ่นอันนัดกับกับที่ไว้แต่โดนแล้วเนาะเพิ่นสิมา
ครับ ที่ผมเห็น
ลาวหั้นนะ
มาหมด
แม่นแล้วที่นี่มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อที่เพิ่นมาเนาะก็คือวันที่สองเดือนหกแล้วก็พอดีที่เพิ่นอ่าตกลงเพิ่นว่าสิไปหาเพิ่นอยู่ที่สนามบินเนาะแล้วที่เนี่ยเพิ่นก็ส่งเวลามาให้ว่าฮอดเวลาใดเพิ่นบอกว่าสี่โมงยี่สิบห้าบ่แม่นหกโมงสี่สิบห้าแล้วทิพย์ก็ไปเข้าใจว่าเพิ่นสิมาฮอดหกโมงสี่สิบห้าก็เลยแบบว่า ออกรถมาหาช้าเนาะเพื่อที่จะไปหาเพิ่นแล้วที่นี่หั้นก็ติดต่อหาเพิ่นก็บ่ได้เนาะแล้วก็โดนเติบก็ขี่รถมาสนามบินเรื่อยๆล่ะบัดนี้มาอ่านคืนเนาะมาเบิ่งแล้วจึงให้รู้ว่าโอ้เบิ่งเวลาผิดเพิ่นบอกว่าบ่แม่นหกโมงสี่สิบห้าเพิ่นไปเอาตัวนั้น <laughs> ก็เลยว่าอันหาเบิ่งข้อมูลที่เพิ่นส่งมาให้อีกแล้วพอดีเลื่อนเบิ่งข้อความแล้วแม่นพอดีลูกสาวเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นมากับลูกสาวส่งมาหาที่ว่าเพิ่นมาฮอดแล้วแล้วก็ออกทางประตูนั้นประตูนี้เนาะแล้วทีนี้ที่ก็ติดต่อไปโทรไปก็บ่ได้แล้วก็พอดีอีกประมาณจักครึ่งชั่วโมงเนาะก็ลูกสาวอ้ายลิเคนติดต่อกลับมาเนาะติดต่อติดต่อกลับมาแล้วก็พอดีได้ลมกันแล้วเนาะแล้วก็เบิ่งข้อมูลที่บ่อนเพิ่นพักเพราะเพิ่นส่งบ่อนเพิ่นพักมาให้นะอ่าก็เลยว่าสิไปหาเพิ่นอยู่โรงแรมเนาะตอนนี้เนาะพี่น้อง <laughs>
ไปเกือบถึงสนามบินแล้วนี่วนกลับ
ไปเกือบถึงสนามบินแล้ววนกลับมา
กาญจนาภิเษก
<laughs> โอ้ย
โอเค
เบิ่งเวลาผิดเนาะเพิ่นบอกว่าบ่แม่นหกโมงสี่สิบห้าเราบัดไปเบิ่งแต่หกโมงสี่สิบห้า <laughs> ก็เลยผิดเนาะตอนนี้ก็เดินทางมาหาเพิ่นจากบ่อนที่เรามาจนฮอดพี้ประมาณจักกิโลอ้าย
สามสิบ
ประมาณสามสิบกิโลเนาะเกือบสี่สิบกิโลจากที่พักที่เราพักที่แถวอ่าวัด
เกือบสี่สิบแล้ว
ตีทศ
วัดตรีทศเทพ
ทศเทพเนาะ
บางลำพู
อ่า ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะพี่น้องยังเหลือตั้งแต่ สามจุดสอง กิโลเมตรก็สิฮอดแล้วโอ้ย FC คนทำอิฐที่มาเยี่ยมจากเมกานะเพิ่นบ่ได้แม่นมาเยี่ยมเฮาดอกแบบว่าเพิ่นน่ะสิกลับมายามลาวนี่แหละแล้วก็แบบสิไปเยี่ยมบ้านเลยนะสิไปลิ้นน้ำจังซี่นะพอดีมาเจอกันอยู่กรุงเทพ <laughs> ตื่นเต้นอยู่เนาะบ่เคยมี FC มาหาฮะฮอดแล้วบ่อ๋อฮอดแล้วฮอดแล้ว
เดอโบตน
เดโบโบเต้นติ
เดอเดอโบตน
เดโบตันเดโบตัน
โบตันโบตันโบตัน
ถ้าบ้านเฮาก็โบตันโลดแหล้ว
โบตันโบตัน
แต่ถ้าเป็นแบบต่างประเทศก็คือโบแตน
ถึงแล้วแต่เขาต้องไปยูเทิร์น
โบแตน เฮาต้องไปยูเทิร์นก่อนเนาะป้าพี่น้องเอ้ยตอนขี่รถมานะ
ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์
รถติดแถวอ่ะเป็นชั่วโมงเฮาออกมาตั้งแต่ตอน
ก่อนหกโมงก่อนหกโมงสิบนาที
ห้าโมง อ่าก่อนหกโมง
อยู่บนทางด่วนชั่วโมงหนึ่งไม่ขยับ
แม่นอยู่ <laughs> ติดอยู่ทางด่วน ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีเรียบร้อยแล้วเนาะ
สองชั่วโมงพอดี
สองชั่วโมงแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วขนาดน้องกินหมากไหม้มานำทางเลยนี่
ถ้าไม่ถ้าไม่สองชั่วโมงก็ขาดอยู่ประมาณสิบนาทีอะสองชั่วโมง
โชเฟอร์รถนี่ก็แบบ take care ดีมากๆเลยน้องอยากพาไปเดี๋ยวน้องอยากไปไสก็พาไป <laughs> นี่
ดีนะไปดูเห็นไม่งั้นก็เข้าถึงสนามบินเลย
แม่นจั่นแหละน้องว่ามันมันต้องแบบว่าคันเพิ่นมาฮอดนะเพิ่นต้อง
ความผิดพลาดครั้งนี้
ใหญ่หลวงนัก
<laughs> ใหญ่หลวงมาก
<laughs> ให้อภัยได้ไหมคะเนี่ย <laughs> โอ้ยเป็นบทเรียน
อ้าวเขาก็บอกเคยละกลับ
<laughs> สบายดี
สบายดี
เด้อสบายดี
เป็นอะไรอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
สบายดีอยู่นี่มีแห้งสบายดีเด้อ
เคลียร์นะอันนี้มันทิป
เด้อ
ทิปน้องทิป
ที่ เพิ่นเพิ่นก็ฮู้บ่ว่าน้องเฮ็ด
อ่า
YouTube
อืม
อ๋อฮู้เนาะ
เอ่อ she knows because I told before and follow you before.
อ๋อ
<laughs> So
เอ้ย
um who drive?
เออจะเราไปซะ
เพื่อนของเจ้าบ่
มีอันนั้นอ้ายแท็กซี่เพิ่นก็เป็นแฟนคลับ
อ๋อแม่น
เพิ่นพามา
บ่ <laughs> ก็ดีแล้วซั่นสิไปกินข้าวอยู่ไสกินข้าวบ่เลยเจ้ากินเหล้า
อ่ายังบ่ทันได้กินว่าสิพาพวกอ้ายออกไปกินข้าวนี่แหละ
เออ
แต่ว่าเราเราเมื่อยบ่คันเมื่อยกินอยู่นี่คันบ่เมื่อยแล้วสิพาออกไปกินอยู่นอก
ๆแต่ว่าเจ้าเจ้าจะไปทางใดก็ได้
สบายดี
สบายดี
เด้อ เพิ่นเป็นแฟนคลับน้องคือกันแล้วเพิ่นก็มาพา
สวัสดีครับ เออ ชื่อเจ้า
แท็กซี่
น้องไป
ชื่อหยัง
แท็กซี่ driver
ชื่อเจ้าชื่อหยัง
ฝากฟ้า
พับฟ้า
ฟากฟ้า
ฝากฟ้า
ฟ้าฟ้า
ฟากฟ้า
อ๋อฟ้าฟ้าอ๋อ
<laughs> โดยอ้ายอ้ายฮู้อันบ่อนกินข้าวแถวนี้บ่ร้านอาหาร
ก็พ่อหูอยู่มักแบบไหน
อ่าอ้ายมักแบบใดน้องมัก
ยังก็กินได้นะ
ยังก็กินได้
ยังก็กินได้
ข้างในก็เป็นตลาดนัด
มาแต่ที่
อ่า
What kind of food you want? Any doesn't matter.
ตลาดรถไฟนะ
อ่ะตลาดนัดบ่
ก็ตลาดรถไฟแบบที่รัชดา
ตลาดรถไฟก็มันใกล้อยู่ตัวเนาะ
เออก็ตรงข้ามนี่แล้ว
แม่น
แม่นละ
เออไปบ่กัน
ไปหันก็ได้
ไปบ่
เจ็ดสิบแปดสิบปี
ตอนนี้เนาะพี่น้องหลังจากแบบกินข้าวแล้วแล้วก็พากันมาย่างเลาะตลาดนัดโอ้ยรถไฟ ตลาดนัดรถไฟส่วนหลายยังเป็นคนไทย แต่ว่าคนต่างประเทศยังบ่ทันเห็นเนาะคนหลายอยู่
But there's a like
อันรถอิหยังก็ซื้อมันน่ะรถยังก็เมซูลีนนี่
มันยกขึ้นได้
Wood.
เวลามันสิไปมันก็ยกตัวมันขึ้น
รถ รถยังก็อายซื้อนะ
อือฮึ
ใส่ได้ได้ได้นี่นี่
มันได้คือ
จะมี
อ่ะ
ฟัง
รถสุกใส่อืมสุก
ครับแบบ
อหย่างอันนี้ฮะพัก
อ่านให้เพิ่นฟังเลย
พักพักฟัก
พักวืด
พักวุดว่ะ
มันมันเวลามันสิไปมันสิยกตัวมันขึ้น
อืม
บ่
มันให้ดูหลีก
ยังใส่ได้อยู่บ่เนาะนี่เนาะ
ได้
ได้แล้วเว้ย
ใส่บ่นี่
เออ
ได้ได้
ผมก็ใส่แล้ว
โอ้เพิ่นมาจอดอันนี้ไว้ให้เบิ่งคักอยู่เด้เนาะ
จัดโชว์ โอ้นครราชสีมา
ฮะ
โคราชโคราช
ก็แสดงว่ายังใส่ได้อยู่นี่
นครราชสีมา
<laughs> ตะกี้เขาเบิ่งรถแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้
สีแดง
อืม
เครื่องบินว่านี่ก็แมนคันนี้ก็แมนคันนี้ปีได้นี่
เออจะ
รถแบบเดียวกันบ่
เออ
King Power
Chevrolet Chevrolet
เชฟโรเลต
ปีเท่าไหร่บ่ทันรู้จัก Impala ไว้
ปีนี้เบิ่งอยู่
Model Impala
อยู่ทางนี้แม่นบ่
ปีหลังเทื่อมันมีน้ำปลาย
พอเลย
Empire
ป้ายมันบ่แม่นป้ายนี่
สงสัยหาบ่ได้เอาตัวอื่นมาใส่แทน
มันขี่ได้อีหลีอยู่บ่อ้ายนี่นะ
ได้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 
มันใส่ได้แล้วเขาแปลงครับ
ตอนนี้พระพระนครศรีอยุธยา
น่าจะแพงขนาดเนาะ ป้ารถ
forty-nine ไปมาคือกัน
ปีใด
ห้าสิบเก้า
ก็ปีปีเดียวกัน
ห้าเก้าคือกัน
หนึ่งพัน
ปีพันเก้าร้อย
เก้าร้อยห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าห้าสิบเก้าตอนนี้จักปีละหกสิบกว่า โอ้เจ็ดสิบกว่าปี
เจ็ดสิบกว่าปี
ยนต์
เอออีกคันนี้
ทางนี้ก็แมนก็แสดงว่ารถหมู่เดียวกันเลยเนาะ
แม่นเหรอ
แบบเดียวกันเลย
เครื่องบินห้างเครื่องบิน
นี่นั่นตัวนี้กัน
เออคือมักตัวนี้ตัว
ห้าง
โอ้ยสไตล์เดียวกัน
นี้ตัวนี้คักได้
อืม
หักนะได้อ๋อมันคืออันย่นนั่นนี่
เออ
มีแบบนี้อิมพาลา
ถ้าคุณทันได้พ่นสีไหมเพื่อ
เออโอ้แสดงว่ารถอันทางหน้านี่ก็เจ้าก็เฮ็ดสีใหม่
อืม
ปีหาเก่าคือเก่าอีกวะอ่ะนี่น่าจะเก่าเนี่ย
งานเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระราชินีสุทธิดาในวันพรุ่งนี้สามมิถุนายนประดับไฟ
จัก
อย่างสวยงาม
จักพรรษาก็
ไม่แน่ใจอันนี้ไม่ได้ติดตาม
อืม
น่าจะสี่สิบบวกลบนิดหน่อยไม่แน่ใจไม่พูดดีกว่ามันกลัวกลัวผิด
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ทิพย์ก็ได้กลับมาที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือในมื้อหนึ่งเนาะก็สิประมาณนี้ที่พี่น้องได้เบิ่งค่ะทิพย์ใส่ชุดเดียวกันก็คือมื้อเดียวกันถ่ายมื้อเดียวกันเนาะพี่น้องแต่ว่าทิพย์หั้นตัดคลิปบ่ทันก็เลยแบบอาจจะช้าแหน่ถ่ายแต่วันที่สองตอนนี้ก็วันที่เท่าใดล่ะหาก็ได้ลงเนาะ <laughs> คือแต่ละมื้อก็จะมีโปรแกรมตั้งแต่ตอนเช้าจนฮอดแบบเที่ยงคืนเลยจั่งซี้เนาะคืออ่าในคลิปนี้ก็นอนเที่ยงคืนบ่ายโมงซ้ำอีกเนาะเพราะว่าเรากลับมาก็คือประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วก็ขี่รถประมาณจักสี่สิบนาทีจึงฮอดบ้านพักแล้วก็จึงอาบน้ำอาบในเฮ็ดเวียกแล้วก็จึงได้นอนเนาะ <laughs> ก็เลยอาจแบบบางทีอาจจะตอบข้อความบ่ทันแหน่หรือว่าอาจจะแบบว่าอ่าตอบช้าแหน่อ่านคอมเมนต์ช้าแหน่เนาะเนื่องด้วยแต่ละมื้อเราก็จะมีโปรแกรมเต็มตลอดเนาะก็คือแฟนคลับหลายคนก็อยากเห็นเนาะแต่ว่าในเทื่อนี้ก็คือที่หั้นบ่ได้ plan ไปแบบหลายมื้อเนาะก็เลยแบบว่าอ่าเวลามันจ่อโพดเนาะเลยแบบอาจจะบ่ได้พบกับแฟนคลับหลายหลายคนก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็คือประมาณนี้เนาะคลิปนี้ <laughs> รู้สึกว่าสิถ่ายสั้นหลายเพราะว่าตอนไปกินข้าวก็ลืมถ่ายเนาะแล้วก็ไปเลาะก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดเพราะว่า <laughs> หมดหมดแรงเนาะพี่น้องบ่มีแรงเว้าปานใด <laughs> ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาต้อนรับอ้ายมิเคนกับน้องนานาที่มาจาก ยู เอส เอ เนาะก็เพิ่นสิเดินทางมาเที่ยวลาวแต่ว่าผ่านไทยก่อนก็เลยเจอกันอยู่ไทยแล้วก็เพิ่นข้ามไปลาวก่อนแล้วจึงไปเจอกันอยู่ลาวอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ที่สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องค่ะเบิ่งในคลิปถัดไปเนาะว่าสิพาไปไสอีกตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กำลังใจให้ทีมคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะขอบคุณทุกการช่วยเหลือเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการ support เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายดี